โอ้โห ก็อดซิลล่าร้อง
ตูม ตบ
เว้ยพี่ผมมีไม้ยี่สิบสามบล็อกว่ะ
โทษทีนะพี่มีชุดหนึ่ง
ไม้พี่ ผมหาทางฆ่าพี่เอา
โอ้แย่ว่ะเอ้ยข้ามไม่ได้หรอกพี่แบบเฟรลี่ไฟแล้วแหละเฮ้ยปิดดิ
ถังลาวา ฟินแนนซิล กองทัพซอมบี้และ creeper เตียงผมหายอ่ะพี่
เตียงกู
เฮ้ยในนี้มีอะไร
เนื้อกู
เอานิ้วนิ้วก้อยตีนไปเตะแมกมาแล้วพี่ก็เจ็บเห็นไหมเมื่อกี้โดน damage เลย
ของ
พี่จะเตียงมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อมันคือแบบการยืดให้นายแบบขี้เกียจโยนอะนั่นแหละ
โอเคพี่งั้นผมเอาไปด้วยเลยกันไปละ
ก็นะเตียงนายก็ถูกแล้วเอ้าเตียงกลัว <laughs> เตียงกลัว เตียงกู
ไปเจอแบบเกาะล้างพันปียุคไดโนเสาร์อ่ะ
ไปถึงนู่นอาจจะเจอแบบไดโนเสาร์ยืนทำหน้ายิ้มอยู่เงี้ย
แบบ โผล่มาอย่างเงี้ย ตรงเขียวๆอ่ะพี่แบบมันอยู่แน่เนี่ย แล้วพี่ก็จะได้ achievement เลี้ยงผึ้งแบบผมไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยพี่ผมปลูกต้นไม้ให้ละ
โอ้ปลูกได้มาก
พี่พี่มันออกจะหล่อเท่
ต้นไม้แม่งแบบ It's in a fire where you let me ก็ได้แค่นี้ เดี๋ยว
What the dog doing?